ทำไมการบวชพระจึงปิดนรกให้กับพ่อแม่ได้ครับ การบวชพระนี่เป็นบุญใหญ่มากนะ เพราะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากมากเลย แล้วมีอานิสงส์มาก บางคนบอกเอ๊ะไม่เห็นยากเลยก็ไปหาพระไตรจีวรอัฐบริขารบาทมา แล้วก็ไปขอพระท่านบวชก็จบแล้วเนี่ย นั้นเป็นเพราะเรามีองค์ประกอบเงื่อนไขค่อนข้างจะครบอยู่แล้ว ตั้งแต่เกิดมาเป็นมนุษย์ซึ่งยากมาก ถ้าเราไปเกิดเป็นสัตว์เนี่ยเรามาบวชไม่ได้นะ ไปตกนรกอยู่เป็นเปรตอสุรกายบวชไม่ได้ แล้วเราเป็นมนุษย์อย่าไปคิดว่าคนเกิดทุกวันเกิดง่ายๆ จริงๆ ถ้าเกิดไปพลาดทำบาปตกนรกเนี่ยกว่าจะพ้นกรรมจากนรกกลับมาเกิดเป็นคนอีก ยากแสนยากยิ่งกว่าหนึ่งในล้านล้านอีกนะ แต่เราเป็นมนุษย์แล้ว แล้วต้องพบพระพุทธศาสนา ไม่เจอพระพุทธศาสนาบวชไม่ได้ เราต้องมีศรัทธา มีพระอุปัชฌาย์เงื่อนไขการงานทุกอย่างพร้อม การบวชไม่ใช่ง่ายเลย แต่เงื่อนไขพร้อมกับเราตอนนี้เนี่ยควรจะหาเวลาบวชเสีย ปู่ย่าตายายท่านรู้ตรงนี้จึงสร้างเป็นธรรมเนียมแต่โบราณว่าชายไทยแล้วก็เกิดมาชาติหนึ่งต้องได้บวช แต่เดี๋ยวนี้ธรรมเนียมนี้เริ่มจางลงเพราะภาร